สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูสุคนครับมื้อนี้นะครับเนาะ ต้มเป็ดนะครับ เมนูมื้อนี้ต้มเป็ดครับต้มเป็ด นี่ครับ ฮ้อนๆเปื่อยๆเลยครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยครับปึ๊บ
ว่าเศรษฐาทวี
อันนี้ อันนี้ยอดมอนนะครับยอดมอน อืม ตับไงครับตับไง แซ่บๆพี่น้องเบิ้งครับโอ้โห จวดเอาน้ำน้ำน้ำนะครับน้ำแน่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บครับ โอ้ย แซ่บแซ่บครับ
พ่อกินเป็ด
มีปลาคอพร้อมครับ ปลาคอใหญ่ครับย่าง หอมๆให้มันสุกๆดีๆค่อยกินนะครับนี่กำลังย่างครับพี่น้องครับ
นึกว่า
มาเด้อครับมาเด้อครับมาเด้อ มากินน้ำกันครับพี่น้อง